วิธีหาตัวเองให้เจออย่างง่ายในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สมัยก่อนนะคะในยุคของ Baby Boomer นะคะในยุคถัดมาพ่อแม่เราเนาะแล้วก็รวมถึงยุคของยามิจอยนะคะคือ Gen X นะคะซึ่งในยุคนี้นะคะจะมีความรู้ความสามารถเนี่ยฉีกไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าเป็น specialist หรือเป็นแบบ มีความชำนาญด้านใดด้านหนึ่งเลยนะคะไม่ แบบเฉพาะเจาะจงเลยไม่ได้มีความรู้ที่หลากหลายมากมายนะคะแต่ว่าในยุคนี้นะคะในยุคของ Gen Y จะต้องมีความรู้ ในลักษณะของความรู้รอบด้าน ความรู้กว้างขึ้นนะคะความรู้ที่เรามีนะคะจะเป็นความรู้แบบในแนวกว้างนะคะแล้วก็จะมีรู้ลึกในทุกๆเรื่องนะคะแต่ความลึกนั้นของแต่ละเรื่องจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะเรื่องไหนที่เราชอบมากหน่อยก็อาจจะลงลึกลงไปหน่อยนะคะส่วนเรื่องไหนที่เราชอบแบบเออก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ชอบมากก็อาจจะลึกในปริมาณที่ เล็กน้อยนะคะแต่ว่าถ้าเรารู้รอบด้านนะคะเราจะได้เปรียบกว่าคนอื่นมากเพราะว่าในเรื่องของเทรนด์ต่างๆนะคะจะมีการ retrend เนี่ยทุกๆสามปีนะคะเทรนด์ก็จะเปลี่ยนแล้วอย่าง สามปีที่แล้วนะคะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะสมมติเป็นเรื่องของสุขภาพพอสามปีถัดมาก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วทีนี้เราก็จะเกิดคำถามใช่ไหมว่า พอเรารู้เยอะขนาดนี้แล้วนะคะแล้วเรื่องไหนล่ะที่เราชอบเรื่องไหนล่ะที่เราถนัด เรื่องไหนล่ะที่เราสนใจแล้วก็แบบเป็นตัวของเรามากที่สุดนะคะถ้ายังหาไม่เจอนะคะยังมีจะจะมีสามเทคนิคนะคะที่จะมาค้นหาตัวตนของเราให้เจอนะคะอย่างง่ายมากๆเลยนะคะเทคนิคที่หนึ่งเลยนะคะให้หาจุดอ่อนของตัวเองก่อนค่ะพยายามหาจุดอ่อนให้ได้นะคะว่าเราด้อยตรงไหนนะคะแล้วก็ list ออกมานะคะเป็นเขียนใส่กระดาษไว้เลยก็ได้ส่วนเทคนิคที่สองนะคะเราก็หาจุดเด่นของเราเลยค่ะว่าเราชอบอะไรชอบที่จะทำอะไรเวลาเราว่างๆแล้วคือไม่ได้ต้องคิดอะไรเลยแต่เราเราก็ไปทำสิ่งนั้นเลยนะคะแล้วเราทำออกมาได้ดีจนคนอื่นชมจนคนอื่นว่าเออมีความสามารถด้านนี้อะไรนะคะนั่นก็คือจุดเด่นของเรานะคะหรือถ้าจะให้ดีนะคะเราอาจจะไปถามคนที่เรา สนิทด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ่อแม่นะคะให้บอกเรามาทีนะคะว่าเราทำอะไรแล้วมันมัน มันมีความโดดเด่นในตัวของเราแล้วเราทำอะไรแล้วมันมีความแบบ เอ่อด้อยไม่ไม่มีประสิทธิภาพหรือดูแบบก็งั้นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ไปถามความคิดเห็นของคนรู้จักของเราได้นะคะแต่ว่าก็แนะนำว่าขอให้สนิทในระดับหนึ่งจนรู้ว่าเอ้ยเรานี่เป็นแบบไหนนะคะส่วนเทคนิคข้อที่สามเลยนะคะก็คือเราก็ต้องรู้ว่า เราอยากเป็นใคร เราอยากเป็นอะไร เราอยากไปยืนอยู่ตรงจุดไหนในอนาคตนะคะ เมื่อเราวาดภาพของเราได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่า ตัวตนของเราที่แท้จริงแล้วนะคะ อยู่ตรงไหนชอบอะไรเรื่องอะไร พอเราใช้เทคนิคทั้ง สาม ข้อนี้หาตัวตนของเราแล้วนะคะ เราก็จะพบเจอกับตัวตนของเราที่แท้จริงนะคะ ว่าเราชอบอะไรเราอยากจะเป็นใคร แล้วอนาคตนะคะ เป้าหมายของเราที่แท้จริงแล้วเนี่ย มันอยู่ตรงจุดไหนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักแบบรัวๆเลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามยามิจอยได้ถึง สี่ ช่องทางแล้วนะคะ มี TikTok IG Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนช่องยามิจอย Story นะคะ ก็สามารถที่จะคลิกปุ่มสมัครหน้าช่อง YouTube ยามิจอย Story ได้แล้วค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดอยากให้ยามิจอยทำคลิปดีๆมีประโยชน์ มีสาระเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนี้ได้เลยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ